โอ้ เงี้ยแรงผมว่ายังไงก็แรง อ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้องยกก่อน คือช่วงที่จังหวะรถที่อยากจะรู้ว่าทำท่อมาโล่งไปเนี่ย ยิ่งร้อยไปแล้วเนี่ยมันจะเติมไม่ค่อยมีอันเนี้ยเดี๋ยวผม เนี่ยช่วงจังหวะเนี้ยถ้ารถยิ่งไม่มีกำลังอ่ะ มันจะยิ่งแบบ ไม่มีให้ใช้เลยรอบ
ครับ
คันนี้ก็เป็น Toyota Wish นะครับมากับเจ้าของรถด้วยวันนี้มาเปลี่ยนพักกลางสุดออโต้ซิ่งคันนี้คือมีปัญหาที่ผมดูนะเครื่อง 2004 ไล่ท่อมาเล็กไปนิดหนึ่งแล้วข้างหลังเป็นหม้อ ญี่ปุ่นนะฮะเป็นไส้ตรงเกลียวพักกลางก็ตรงรถ body หนักมันต้องใช้ torque แล้วก็ในการขับเคลื่อนและเปลี่ยนเกียร์ซึ่งไล่มาโล่งเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับรถเบาๆหรือรถพวกเกียร์ออโต้ที่แบบ มีกำลังอัดหรือว่าทำเครื่องเยอะวันนี้นิดนึงเนี้ยมันไม่ได้เป็นรถซิ่งประมาณอารมณ์ว่าต้องขับแล้วเจอตลอดถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้ใหญ่ๆนะเราก็ใส่พักกลางสุดออโต้ซิ่งเข้าไป เดี๋ยวลองให้พี่เจ้าของเขาขับแล้วลองดูถ้าไม่ดีขึ้นก็รับคืน เดี๋ยวลองดูให้พี่เขาขับ ไม่ดีก็ด่าแล้วกันถ้าดีก็บอกหน่อยว่าต่างไงพี่
โอเคเลยพี่
โอเคนะพี่
ครับของเก่าคือเหยียบแล้วมัน ไม่มาเลยฮะ อันนี้เหยียบแล้วพุ่งเลยครับผม
พี่ มันมาช้ากว่าใช่ไหมพี่มีช่วงที่มันโบดนี่ยังดีนะเพราะว่ารถพี่เป็นเครื่อง2004ถ้าเป็น2000จริงๆอ่ะมันก็จะยิ่งแย่เลยถ้าไล่ท่อโล่งอย่างเงี้ยไปอ่ะฮะ
ใช่ครับผม
เนี่ยอันเนี้ย
มาเลยครับเติมมาเลยฮะ
กดแล้วเติมติดเท้านะฮะกับพักกลางสุดออโต้ซิ่ง
ครับ โอเคเลยครับพี่
โอ้ขอบคุณมากเลยไม่คืนนะ
ครับไม่เคย
ถ้าคืนบอกพี่ก็คืนเงินได้เลย
ครับไม่
ไม่ดีขึ้นก็ยินดีรับคืนครับพักกลางสูตรออโต้ซิ่งของเรานะฮะ
ครับ
ก็สนใจนะคนที่ไล่ท่อเสียมาแล้วมีปัญหาเรื่องโล่งไปหรือ kick down แล้วมาไม่มากินน้ำมันมากกว่าเดิมเนี่ยเปลี่ยน head ผิดสูตรเปลี่ยนพักกลางผิดสูตรเปลี่ยนปลายผิดสูตรมาท่อซิ่งเดี๋ยวจะแก้ให้ลองแก้ได้วิธีที่ถูกเงินก่อนด้วยพักกลางสูตรออโต้ซิ่งแล้วถ้ามันไม่ดีอันไหนเราค่อยมาแก้ใหม่กันอีกทีขอบคุณครับ